แล้วก็ตัดแบ่งเป็นคำๆแบบนี้ค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลย เพื่อนๆเอาไปต่อยอดทำขายได้ด้วยนะคะ เมนูอร่อย โอ้โห เนื้อนุ่มเด้งมาก น่ากินมาก เราทำทานเองใส่เยอะๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับกาละแมน้ำตาลทรายแดง สูตรทำง่ายมาก ขั้นตอนก็ง่ายวัตถุดิบก็น้อย ขนมไทยที่อร่อยและทำง่าย ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ เราจะมาเริ่มต้นจากการคั่วงา คั่วถั่วก่อนนะคะ ใช้งาขาวแล้วก็ถั่วซีกแบบนี้ถั่วลิสง คั่วทีละอย่างนะคะ เพราะว่างากับถั่วเนี่ย จะต้องคั่วความร้อนไม่เท่ากัน เดี๋ยวงาจะไหม้ซะก่อนถ้าคั่วถั่วด้วย อันนี้คั่วงาก่อนนะคะ ได้งาประมาณนี้เป็นใช้ได้นะคะ ตามด้วยถั่วลิสง คั่วจนหอมเหมือนกันค่ะ คั่วถั่วจนหอมประมาณนี้เป็นใช้ได้แล้วค่ะ เรามาเตรียมในส่วนผสมของกะละแมกันนะคะ วัตถุดิบก็มีไม่กี่อย่าง เริ่มจากแป้งข้าวเหนียว แป้งมัน น้ำตาลทราย ความหวานตามชอบ เพิ่มสีสันด้วยน้ำตาลทรายแดง เกลือป่นเล็กน้อย และกะทิ1กล่องนะคะ เป็นกะทิยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เราก็คนให้ทุกอย่างเข้าเนื้อกัน ให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันก่อน คนจนแป้งละลายแบบนี้เป็นใช้ได้แล้วนะคะ เพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็นรสกาแฟรสใบเตยได้เช่นกันนะคะ เปิดแก๊สไฟกลางไปทางอ่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็ตั้งกระทะ แล้วเราก็จะกวนแป้งไม่หยุดมือนะคะ ช่วงนี้เราจะคนไม่หยุดมือนะคะ เพราะว่าแป้งเขาจะเริ่มจับตัวเป็นก้อน เราก็ต้องคนให้เขาเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ กะละแมเป็นขนมไทยที่ทำง่ายมากๆค่ะเพื่อนๆ วัตถุดิบน้อยอร่อย ใครก็ทำได้นะคะ ลองทำดูค่ะ พอแป้งเขาเริ่มเหนียวงวดแล้ว เนื้อแป้งเขาจะเริ่มสีสุกใส แล้วก็เข้มขึ้นนะคะ เราก็คนต่อไป พยายามใช้ไม้พายกลับด้านเนื้อแป้งให้โดนความร้อนให้ทั่วนะคะ เนื้อแป้งกะละแมเริ่มสุกใสทั่วแล้วนะคะ เราก็จะแผ่แป้งให้เป็นแบนๆแบบนี้ แล้วก็โรยถั่ว โรยงา คลุกเคล้าให้ถั่วงาอยู่ในเนื้อแป้งเลยค่ะ เพิ่มความหอมความอร่อย โรยทุกมุมเลยนะคะ เราทำทานเองใส่เยอะๆเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เขาเนี่ยเข้าเนื้อกัน เท่านี้ก็เสร็จแล้ว กาละแมสูตรทำกินเองง่ายๆ โรยงาอีกหน่อยเพิ่มสีสันให้น่าทานนะคะ เวลาจะทานก็ตัดแบ่งออกมาเป็นชิ้น แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ เครื่องแน่นน่ากินมาก จัดเสิร์ฟเป็นชิ้นๆแบบนี้ได้เลย นุ่มมากหอมอร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็ตัดแบ่งเป็นคำๆแบบนี้ค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลย เพื่อนๆเอาไปต่อยอดทำขายได้ด้วยนะคะ เมนูอร่อย เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ โอ้โห เนื้อนุ่มเด้งมาก น่ากินมาก อร่อยมาก หอมอร่อยมากๆค่ะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เมนูที่ทำใช้วัตถุดิบน้อยมากๆเลย เจ๊ปานขอตัวไปเสิร์ฟขนมก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ